จักผู้สาวมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ย สาวเมียนมาสาวเมียนมาเนาะเพิ่นเห็นเล่นเพิ่นเห็นเล่นเพิ่นก็เลยมาเล่นน้ำเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ตึกขาวจ้ะเพื่อนๆนี่ล่ะเขาเรียกว่า คนเรามีน้ำใจเนาะมานิดไอเขาเรียกอะไรนะ สาวไม้ สนุกสนานค่ะสงกรานต์หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ใครทำอะไรก็ให้ ทำมาค้าขายขึ้นเนาะ ทำธุรกิจก็ให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ ใครทำคลิป ใครทำคลิปก็ให้คลิปปังๆมียอดเหรียญวิ่งเยอะๆสาวเมย์ อ๋อเสื้อแดงคือสาวเมย์ วันนี้วันที่สิบสามค่ะสิบสามเมษา พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วเขาจะไปทำงานกันทุกคน เสื้อเหลืองอะสาวอ่อย เสื้อสีแดงน้องทรายข่อย น้องทรายบอย ไอ้นี่ก็คือลูกสาวไม้ เสื้อสีเขียวไอ้หนุ่มปอยฝ้าย อันนี้ ผู้สาวต่างแดนเนาะ เขาเห็นเหรียญสงกรานต์เขาก็เลยมาเหรียญนำค่ะ สนุกสนานค่ะคนเรามีน้ำใจซึ่งกันและกัน นี่ก็เกี่ยวแต่บ่พี่ เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
เอาเอากางเกงมาเปียกเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสวัสดีปีใหม่อ้าวเย้รอบดึกรอบดึกอ่า แก่คนเดินดีหลายเอ้า เอาน้ำหอมมาบ่เนี่ย
ไป
โอ้ยนี่แหละครบสูตรเลยเจ้า
โอ้ยคนหนาวแห้ง
เอาไปแย่กับหลานเนี่ยนะ
อยู่ ว้ายถึงร้อยสามควายไปยัยไหมนี่เจ้า
เจ๊เจ๊หนูพอเหอะอย่ามาถ่ายหนู
ถ่ายทุกคนเลย
มันหมดเราไปน้ำแข็งสิบบาท เก็บพัดลมก่อน
ได้ไหม เอาหน้าบ้านทั้งคือมืดวะ
กดอันที่กดต่อไปของหลอด
ว้าวคอนเสิร์ตไปสายหลังคือเงียบแท้
รถแห่บอก
เออรถแห่คือเงียบแท้ขอเสียงหน่อย
ทานเบิร์ด
ทานเบิร์ดบ่ มือนี้คือบ่ มือนี้ผู้เฒ่าเล่นเว้ยได้เสียงบ่หาวบ่หัน
เอ้าน้ำยัง
ว่าย
พี่ทาน เอามาให้ให้เอามาให้
ตายเลย
ร้านไปเห็นว่าจังหวะ
ก็ดีขึ้นเอง แล้วก็ดีขึ้น
พอแล้วพอแล้วเบสพอ วันนี้เอาวีอาการหนัก
ตอนนี้น่ะมันก็ดีขึ้นนะ
หดกันเองสองคน บ่มีหมูหด
ห้าสิบบาทเองกล่องหนึ่ง
ข่อยเข้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ
คิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หัว บอกน้องสาวว่าเลิกว่าโซก็บ่ต้องไปเว้ากัน